สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่องหน่อยอุ่นเรือนทุกช่องทางเลยจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้มาร้านน้องคือเก่าจ้าตอนนี้อยู่ที่ร้านสเต็กกันเองอ่านแล้วต้องลองเด้อจ้าอยู่ถนนนิมิตรใหม่อยู่ตรงสวัสดีการ์เด้นศูนย์อาหารสวัสดีการ์เด้นเลยจ้าพี่น้องเลยแยกไปรษณีย์มีนมานิดเดียวจ้าเห็นโรงงานโปเต้เตรียมเลี้ยวซ้ายเลยป้ายภาษีใหญ่ๆอยู่ข้างบนเลยจ้าสวัสดีการ์เด้นเด้อจ้าหน่อยขอบคุณพี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากกดแชร์นำเด้อจ้ามามื้อนี้หมกหน่อไม้มาสู่น้องกินจ้าน้องอยู่ต่างประเทศโดนย่านคิดฮอด อันนี้ก็จะเป็นลาบปลาดุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวู้ดูส้มตำจานใหญ่ของร้านเรานี่เลยจ้าพี่น้องจ้าเฮ้ยส้มแขวบ่พี่น้องส้มแขวผู้เฒ่าบ่ <laughs> บ้านนอกขนาดมาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้ามาบ่โดนแล้วหน่อยยังกินข้าวเหนียวบ่ได้เด้อพี่น้องหน่อยขอกินข้าวเจ้าก่อนจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงสวัสดีคนน้อง
มาค่ะมากินข้าวนำกัน
เออน้องสาวคนสวยอยู่กันมาตั้งแต่เขาเจอกันคือแรก2547เนาะน้องเนาะ
นานแล้วคะ
2547คิดเบิ่งนะพี่น้องโอ้ยไอเห็นน้องสาวข่อยนำนี่ไงมื้อนี้เอื้อยน้องนัดกันใส่เสื้อลาย
นัดกันสิพากันไปย่างตลาด
<laughs> เบิ่งติล่ะ
มากับสิเฮาได้บัดนี้
มาทุกมื้อก็พากันใส่เสื้อสีธรรมดาบาดนี้มื้อนี้จังได๋พากันใส่เสื้อลายตัดกัน
ว่าแม่นเฮาเสือลายได้บัดนี้
เฮาหยังอีก
เฮาเอารองเท้าแดง ถูกแดงถ้าถูกจะแดง
ได้อยู่จะ
ถ้าถูก
จะถูก
ไปขอ
จะแพงแดงไปก่อน
จะแพง เออแดงไปก่อนมาจ้า
หนูมักพี่น้องหนูมักกันแหละรองเท้าแดงเสื้อแดงกระเป๋าแดง
อย่าไปไกลหมองเขาเลี้ยงงัวเด้อบัด
อย่าไปใกล้บ่อนเขาเลี้ยงงัวได้บัดนี้
เดี๋ยว
เออแถวบ้านเฮางัวมันสิสิดต่อ
แมนแมน
มีข้าวกำเรานำเด้อ
โอ้ข้าวกำข้าวกำข้าวเหนียวดำจ้าเอามาให้น้องเอามาให้น้องกินแต่ว่าหน่อยยังกินบ่ได้พี่น้องจ้าอยากสวยก็ต้องอดทนนะคะ
ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะทุกคน
ทำได้ทุกอย่างเพื่อความสวยน้องถือคนนี้บอก
ถึงค่ะถึงได้ลองเอื้อมลุยเลย
เริ่มเอานะ
มาเลยค่ะทุกคนกินข้าว
มาจ้าอยากกินห่อหมกอ่ะ
ลุยค่ะ
กินอาหารไทยขอบคุณนะคะ
ห่อหมกปลาช่อนค่ะใบยอ
ห่อหมกปลาช่อนอันนี้เราเอานี้ได้ซ้อนกลางที่จริงก็บ่กลางกันดอกกินลุยน้ำกันบ่นี่แหละ
ลุยเลยค่ะ
ซื้อมาจากจตุจักร
อันนี้ออกกล้องก็เลยกลาง อันไหนก็พี่
ซื้อมาจากจตุจักรตลาด
อ๋อจตุจักรเหรอ
อ๋อมาจากจตุจักร
ใช่
อืมบ้านพวกหน่อยอยู่ใกล้จตุจักร2ตลาดจตุจักร2เนาะจ้ะตรงมีนบุรีเห็นเพิ่นกินก็อยากกินนำห่อหมกใบยอจ้ะพี่น้อง แซ่บ FC ก็สิว่าบ่เคยเห็นพี่หน่อยกินหยังแล้วบอกว่าบ่แซ่บ แซ่บทุกอย่าง
ไปละของเฮาไปเลย
ตักอันนี้ไปให้น้องนำ กับข้าวบ้านเรานะอันนี้ด้วยเอาลาบปลาดุกไปด้วยแซ่บคือหยังนี่ มือคือเนาะ
เอา อีสานบ้านเฮากินมือแต่นะ
โอเคจ้ะ
อยู่ไหนวะ กินมือคักเนาะกินมือคือเนาะ
กินมือคือเนาะ
อ๋อคุณไหนเพิ่นมากินบ่เนี่ย
กินบ่เข้า
บ่ค่ะ
กินบ่ได้บ่แม่นบ่กินกินบ่ได้
กินบ่ทันได้
กินยังไม่ได้
ให้อันกามเขาล็อกก่อน
ถึงหอมแก้มมาก กามหลุด
กามหลุด
ก็ว่าไป เพิ่นแฮ่งสิคิดหลาย
เวลาทุกคนผ่าตัดเนาะเขาก็สิบ่กินหยังไงคะบ่กินไข่ บ่กินปลาร้าบ่
ไม่ไข่กินได้ พี่เจบ่กินกับมีปลาร้ามีของหมักของดองแล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็แอลกอฮอล์อ่ะแต่แอลกอฮอล์ไม่กินอยู่แล้ว อันนั้นบ่มีปัญหา เพราะว่าบ่กินอยู่แล้วแอลกอฮอล์
ตามสบายเลยแบบยิ้มเนาะ
ฮะ
กินแตะโดนแล้ว
เอา ไปละพากันหนีจากไปแล้วพี่น้องจ๋า
มีแต่คนหนีจากเฮา
ลุยสองคนแล้ว เผ็ดอยู่นะจ๊ะ
ลาบปลาดุก
อ่ะ น่าสิถามพี่น้อง พี่น้องว่าขนมจีนเนี่ย เป็นของดองบ่น้องว่าดองบ่ของมาของดองบ่
เป็นแป้งเขาต้องดองเขาหมักเนาะ
เหรอ
แต่ว่ามันสมัยใหม่แล้วแหม
เจ๊ว่าใช่เจ๊ว่าสมัยใหม่บ่แม่นสมัยใหม่ก็คือแค่แป้ง
สมัยใหม่แล้วเขาไม่ได้หมักแป้งแบบนั้นน่ะนะ
ใช่ในสมัยก่อนเห็นบ่เขาสิเห็นแบบเป็นเขียวๆแล้วกินแห้ง
แม่น แม่นค่ะอันนี้มันบ่แม่นแหม
เดี๋ยวนี้ไม่มี เดี๋ยวนี้ไม่มีก็เลยสิกิน <laughs> ที่ถามนี่คือจะกิน
อุ้ย
อร่อยมาก แซ่บหลายแซ่บแห้ง
แดดดีคักเนาะ
แดดแดดแห้งพี่น้องหน่อยใส่แว่นตานี่บ่มีหยังเด้อแพ้แสงเด้อจ้ะแพ้ซุแนวบ่ชนะหยังจักแนวเลย
แดด แดดมันนั่นโหดโพ
แม่น กินอะไรสิ ลาบปลาดุกมันบ่
อืม
เลิศไหมลาบปลาดุกเลิศไหม
แซ่บ
แซ่บซุแนวอยากจะสั่งมาขายของอยู่ละ
อืม จัดไปค่ะ
จัดไปนะครับ หมกหน่อไม้อันนี้หมกไส้ใบตองด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอันนี้แกะแล้ว จ้ะแกะใส่จานแล้วก็เลยบ่เห็นใบตอง แซ่บหลาย หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้สดด้วยจ้ะหน่อไม้สดแล้วก็เอามาอัน
มาขูดเอาบ่คะ
เผาแล้วก็ขูดจ้ะบ่ได้เป็นหน่อไม้ดองได้ปีบด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามาแล้วก็ใส่ข้าวเบือด้วยนะจ๊ะ กินได้เพราะว่ามันของดอง แต่ว่าใส่ปลาร้าลืม เอาบ่ระวังลูกโดด
เจใส่อัน
ปลาร้า
ปลาร้า
ลืม
อืม
บ่เป็นหยัง
คนมีของหมักแล้วน่ะ
แม่น มัน คลำยาก เข้าใจคำว่าคลำไหมจ๊ะคลำยาก แซ่บ แซ่บหลายแซ่บแห้ง นั่นแหละ
อิ่มแล้วจ้ะ มีคนขอใจปะ
อิ่มกันไปเบิดละ อิ่มกันไปหมดแล้ว อันนั้นจะเป็นประตูห้องพิศวงด้วยจ้ะ
ดูของพี่จะบอก
ห้องพิศวง งงปะ ให้รู้ไงว่าร้านเรามีแอร์นะคะ ร้านเรา มีทั้งห้องแอร์มีทั้ง indoor มีทั้ง outdoor นะคะย่ามมือแรกเด้อพี่น้องจ๋าข้างนอกบรรยากาศดีมาก นะคะเหมาะที่จะปาร์ตี้นะจ๊ะ
อัน
ว่า
จริงๆเราก็จะมีอัน แฟนคลับพี่หน่อยบางคนก็เป็นลูกค้าหนูอยู่แล้ว บ่เห็นบอกเขามาคอมเมนต์
แมนแมน
ขอบพระคุณมากนะคะที่มาอุดหนุนสเต็กกันเองอ่ะเราต้องลอง
ใช่ค่ะ ใช่ สเต็กกันเองอ่านแล้วต้องลอง จานง่ายๆเครื่องแน่นๆแบบนี้แล้วยัง แต่ราคาสบายกระเป๋านะจ๊ะ
เมื่อวานนี่ น้องขอถ่ายรูปกับลูกค้าบางคนกินมาแล้ว20 ปี มากับลูก
เห็นบ่พี่น้องจ๋า ร้านนี้ไม่ใช่เพิ่งเปิดนะจ๊ะเปิดมานานมาก สมบุกสมบันเนาะน้องเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยแบบ มีแค่4โต๊ะอยู่ในปั๊มน้ำมันเนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะอยู่สนามหญ้า
น่าอยู่สนามเนี่ยโดนขนาดนั้นเลยพี่น้องจ๋ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่ธรรมดาเพราะฉะนั้น คนที่กำลัง ท้อ กำลังคิดว่าจะถอยอย่าถอยจ้ะบ่ถอยท้อได้แต่บ่ถอยความหมายเนี่ยหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราทำสิ่งเนี้ย ทำแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ ให้หยุดให้เฮ็ดสิ่งใหม่แต่บ่ได้แบบว่าโอ้กูบ่เฮ็ดหยังแล้วไม่ใช่บ่แม่นแบบนั้นเด้อจ้ะสิมีบางคนแบบโอ้ต่อไปบ่เฮ็ดอีหยังแล้วบ่เฮ็ดอีหยังบ่ได้จ้ะพี่น้องเราต้องทำเราต้องมองหาสิ่งที่มันเหมาะกับเราสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะค่อยๆเฮ็ดเนาะจ้ะอย่าท้อ ไม่ใช่อย่าท้ออย่าถอย
สมัยนั้นน่ะที่มันมีซีโต๊ะอะมันบ่มีเงินซื้อโต๊ะพี่น้อง
ก็นั่นล่ะ
อืม
จะด้วยเหตุใดก็ช่าง
ใช่
เห็นไหมเราสู้มาถึงวันนี้ ต้องสู้เด้อพี่น้องจ๋า บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใด มันก็ต้องสู้อะ บ่มีความสำเร็จใดบ่ผ่านความล้มเหลวพี่น้องจ๋า แล้วก็บ่มีความสำเร็จใดบ่ผ่านการอดทน บ่ผ่านการใช้เวลา ทุกอย่างกว่าสิสำเร็จต้องใช้เวลา ต้องอดทน ต้องใช้ความอดทนนะคะ ไม่มีใครยอมรับสิ่งใหม่ๆ ง่ายดายนะคะพี่น้อง เด้อจ้า สู้ไป
ห่อหมก
กินไก่ก่อน เพิ่นสิน้อยใจ เพิ่นสิว่ากินข่อยแหน่ กินข่อยแหน่ เพิ่นสิว่า โอ้ย พี่ก็เผ็ดอยู่นะวิ
เผ็ดปะ
เผ็ดอยู่จ้ะ ไม่ ด้วยวัยด้วยไง มันไม่ใช่แบบว่าไอ้นี่ บักพริกบ่เผ็ดก็สิ ก็บ่แม่นบักพริกเท่านั้นล่ะเนาะ
แต่พี่หน่อยอยากกินเผ็ดเก่ง
ใช่ ใช่ แต่ว่ามันเผ็ด ค่ะ
จะใส่ลูกโดดหลาย
ใช่ ดักเจ้าของ ยามตักก็ตักลูกโดด บ่ฮู้เรื่อง ตาก็บ่ดี <laughs> แล้วลูกโดดก็สีเดียวกันกับหน่อไม้
ตอนนี้นะคะ พริกที่ตลาดอ่ะ เขาบอกว่าจะมีพริกมาจากจีน ถ้าเป็นพริกจีนเนี่ยจะไม่เผ็ด แต่ลูกสวย ลูกจะสวย แต่จะมีความหวานนิดนึง
อ๋อ
พี่เพิ่นบอก เพิ่นขายผักอยู่ตลาดมีน
โอ้ เลิศ ดี
ตอนนี้ผักแบบจะมีรถแล่นจากจีนมาส่งบ้านเฮาเลย ตอนเนี้ยที่นี่เลยนะคะ
สุดยอดนะ ระวังไว้คนไทยเฮา เห็นไหม แทบจะเป็นเมืองขึ้นของเขาแล้วเนาะ
ฉะนั้นเวลาไปซื้อผักนะคะทุกคน อย่ามองความสวยอย่างเดียว ให้ถามพ่อค้าแม่ค้าว่า อันนี้ของบ้านเฮาหรือว่าของจากจีนคะ
แม่น อุดหนุนกัน
อุดหนุนกันที่ตลาด
แซ่บขนาด อยากกินสั่งมาเลยจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ผู้ใดอยู่แถวมีน ผ่านมาทางนี้ เรียนเชิญนะคะ สเต็กกันเอง อ่านแล้วต้องลอง อยู่ที่ศูนย์อาหารสวัสดีการ์เด้น เลยแยกมีนตรง เลยแยกไปรษณีย์มานิดเดียวจ้ะ เห็นโรงงานโปเต้ เตรียมเลี้ยวซ้ายเลยจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวน้อง
ลูกโดดเดี๋ยวหนูจะลุยกันนะ
ลูกโดด
ลองเบิ่ง
น้องกินมันนั่นสิ
อือหือ
เหรอ เผ็ดไหม เผ็ดไหม เผ็ดปะ
โอเคค่ะ
ไทยหรือจีน
ไทยค่ะ
โอเค
เห็นไหมคะ
มันจี๊ดใช่ไหมคะ
กินพริกเข้าไปมันก็ไทยเลยค่ะ เพราะว่ามันจี๊ดขึ้นหัวเลยแหม
โอเค อันนี้ไทยแท้ค่ะ จี๊ด
อันนี้ไทยแท้
ถ้าไม่จี๊ดอะไม่ใช่ไทย โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปนี้พ้อกันแค่นี้เด้อจ้า พามาเล่นนำน้อง พามากินข้าวกับน้องนะจ้า เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ช่วงหลังๆหน่อยอาจจะแบบว่าออกข้างนอกหลายแน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า แต่กะพากินข้าวคือเก่าจ้า โอเคเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ อยู่ดีมีแฮงทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ โอ๊ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย